ยายแตนอยู่ไหน มีไหม ไม่มี ไม่มียายแตน แตนโอ้ no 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 กระเป๋าอ๋อกระเป๋าอยู่นี่ คนอยู่ไหนนะ ไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะ อากาศไม่หนาวเท่าไหร่ แตนนี่ แต่บ่เพชร เพชรพลอยเพชรพลอย เตะเลลิงติงติง นี่ อันโนสิพาไอละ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 หาสันละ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 เนียวสีสงให้ไหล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  ป้าวิทย์อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยไงไง
ลูกถามว่ายายแตนไปไหนบ่เห็นกระเป๋านี่
อ๋อกระเป๋าอยู่นี่
ก็หมายถึงว่ากระเป๋าอยู่นี่คนอยู่ใส่นะ
ยายยายยายไปลบขับยาตรงนั้นก่อนหนูอยู่ตรงนี้แหละ ยายยายจะไปล้างห้องน้ำให้
จะไปเล่นน้ำเหรอลูก
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไป เท่าไหร่ลูก อ๋อนี่ทำแล้วลูกอันนี้เป่าแล้วยายย่าเป่าให้ยายเป่าแล้วนะ
อ่ะ bye bye ก่อน bye bye กล้องก่อน bye bye โอเค อ่ะพี่พลอยพี่พลอย bye bye ก่อนเร็ว โอ้ลูกข่อยลูก
ใครใครอ่ะใคร
อ่ะฟอน ขอขอ
อะไร
ขอเพจขอ โอ้ย มิกกี้เมาส์ ขอบคุณค่ะคุณยายดูจากอเมริกา
อ๋อไลฟ์สดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่บอกเลย สวัสดีค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ โอ้มือไม่ว่างอ่ะสวัสดีใหม่เอา
ไหนพ่อฟ้อนยังไงพ่อจ๋าฟ้อนยังไง เปลี่ยนกันไปจิไอจิตเพชร
โอ้มาแล้วเหรอลูกสวัสดีค่ะก่อนลูกอ่ะสวัสดีค่ะ
เอออ่ะพี่พลอยสวัสดีค่ะหรือยัง ระวังตกนะคะใจเกินร้อยอยู่ไหน เออเกินร้อย
หนูรอพ่อก่อนนะพ่อมาแล้วหนู ไม่นอนนะคะ
เออใจเกินร้อยนู่นเหรอป้ายใจเกินร้อยอยู่นู่นเหรอลูก
ใจเกินร้อยใจเกินร้อยพ่ออยู่ใจเกินร้อยผม พ่ออยู่ใจเกินร้อยผม พ่ออยู่ใจเกินร้อยพ่อไปอะไรนะลูกพ่อไปพ่อไปรำใช่ไหม พ่อไปรำ พ่อไปรำ
โดโด
เอาจุดจุดก็ไอ้ไหนไหนอ่ะลอกลอกไหนเนาะลอกไหนนะ
เห็นเด้อ
ลาไอลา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 
เฮ้ยก็แมว
ไหนแมวอยู่ไหนลูก
แมว แมวแมวเขาว่าแมวแมว
โอ้แมวเหรอคะ แมว ไหนไหน อันนี้อันนี้อะไรอ่ะกบเขียวเหรอคะเป็นยังไงกบเขียวอ่ะ
กบ ออโตเปซิตาอัพ
เอาไหนเอา เอาเอาไหนเอาแมวเหรอคะ โอเคนะคะ โอเคหนึ่งสองสาม
หัวละ หืออย่าขวยยังมากมานี่ สนุกกันละ
อ๋อมันใส่เสื้อใหม่ไง นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย เออใส่ชุดลายด้วยอันนี้เสื้อขาว อันนี้เสื้อขาวนะต่อไปเสื้อเขียว ใส่แว่นตาด้วยเห็นไหมนั่น อ๋อต่อไปชุดลาย
มือที่ผ้าลานไปรอใส่ปะแต่ว่าพ่อซัวพ่อเขาสิกลับ
ก็ไปโรงแรมไง ไปที่โรงแรมกันเดี๋ยวหนูตื่นก่อนพอดีไฟไหม้หม้อไหม
ได้ ไม่ยายขั้วบอกพริกพี่มัดไปปิดประตูเมื่อกี้นี้ค่ะ
ไก่ เป็ด
เป็ดร้องไง
หมู แมว ม้า อ่ะ ไก่ เป็ด หมู
แมว
แมว
ม้า
อ่ะพร้อมกันนะลูกนะอ่ะ
ไก่
ไก่ เป็ด หมู แมว ม้าเอ๊ ยายเก่ง
ใครอ่ะ แม่ปิดประตูเขาน้ำหน่อยเด้อ เพราะว่าย่ายขวบบอกพริก
ชอบหัวพริก
เออหมาหมาร้องไง